วิธีการแบ่ง Omega 909 แบบหลอดแบบนี้นะครับที่มีขนาด 45 ml นะครับเพราะว่าเป็นหลอดใหญ่นะครับ 45 ml เนี่ยเขาไว้ใช้กับรถที่มีน้ำมันเครื่อง 7 ลิตร ถ้าเพื่อนๆจะเอามาใส่กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องใช้ตัวนี้ครับ มันคือตัว syringe นะครับที่เอาไว้พวก ฉีดยาอะไรต่างๆนะครับเอามาแบ่งนะครับ วิธีการใช้งานครับง่ายๆครับเพื่อนเปิดไอซองตรงนี้เอามาก่อนนะครับนี่เปิดมาปุ๊บ เนี่ยจะได้ syringe แบบนี้นะครับ อันนี้คือซื้อมาแบบปริมาณ 20 ml แบบนี้นะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆครับ อย่าดูดมันขึ้นมา ถ้าดูดเนี่ยมันเลอะ ผมบอกเลย ถ้าดูดเนี่ยมันเลอะ เพื่อนๆครับ นี่ เปิดจุ๊บออกมาแบบนี้ แล้วเอา Omega 909 เนี่ยเทลงไปตามปริมาณ น้ำมันเครื่อง 1 ลิตรเนี่ยครับใช้แค่ 7 ก็คือประมาณขีดนี้นะครับ น้ำมันเครื่อง 1 ลิตรเนี่ยนะใช้แค่ 7 นะครับ ใช้แค่7 cc นะ หรือว่า 7 ml นะครับ ถ้าเป็นรถออโต้เนี่ยสามารถใส่ได้ถึง 10 นะครับ ถ้าเป็นรถออโต้นะใส่ได้ถึง 10 แต่ถ้าเป็นรถเกียร์เนี่ยใส่แค่ 7 เดี๋ยวเราเทกันให้ดู เปิดฝาเลย อันนี้ใหม่ๆเลยนะ กรึ๊บ นี่ครับ เปิดมาอย่างนี้ จากนั้นครับเล็งดีๆ บางคนเขาจะบอกให้เอานิ้วเนี่ยปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยเท นะครับ เทลงไป มันจะค่อนข้างเหนียวๆแบบนี้นะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยมันจะเหนียวๆแบบนี้ เทลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมใส่สัก10แล้วกันนะ เพราะว่าผมเป็นรถออโต้ผมใส่10ได้ ถ้าเป็นรถเกียร์อย่าใส่10นะครับ อาจจะมีโอกาสคลัตช์ลื่นได้นะครับ ถ้าน้ำมันเครื่อง1ลิตรนะ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องมากกว่านั้นก็สามารถใส่ได้ครับผม ประมาณนี้ ชืบน่าจะใกล้10แล้ว ชึบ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 แบบนี้ นี่ครับ หมุนขึ้นอย่างนี้นะ มันจะค่อยๆหยุดแบบนี้ เป็นไง สะดวกไหม ไม่เลอะด้วย จากนั้นนะครับ ให้เราเอาหลอดเนี่ยครับ มาบีบใส่ในช่องใส่น้ำมันเครื่องแบบนี้นะ นี่แบบที่ผมทำอยู่นี่นะครับ บีบลงไปให้หมดเลยนะครับ 10 cc ที่เราตวงเมื่อสักครู่นี้นะ นี่ครับ บีบลงไปเลยแบบนี้ เห็นไหม นี่ ชื่อ นี่ลงไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆบีบเข้าไป ชึบ นี่ แบบนี้ครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆ ก็ทำตามผมเมื่อสักครู่นี้ มือก็จะไม่เลอะนะครับ แล้วก็สามารถใส่ Omega 909 เนี่ย ได้ถูกต้องตามปริมาณที่เขากำหนดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจตัว Omega 909 นะครับ ด้านล่าง ปักไว้ให้แล้ว กด